พบกันต่อในรายการ Motorcycle ช่วงนี้พาทุกท่านมาชมภาพการแถลงนโยบายการตลาดปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ของ Ducati Thailand ซึ่งได้มีการประกาศรุกแผนการตลาดครั้งยิ่งใหญ่ ปรับกลยุทธ์บริการหลังการขายรูปแบบใหม่ ปรับลดค่าบริการเช็คระยะทุกโมเดลกว่า สี่สิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ปรับเพิ่มประสบการณ์พรีเมียมที่เงินหาซื้อไม่ได้ พร้อมปรับทุกบำรุงสุขเพื่อสังคมกับโครงการ Heritage Light เซอร์ไพรส์ด้วยการเปิดตัว Monster เจ็ดเก้าเจ็ด รุ่นใหม่ล่าสุด เพื่อสานต่อตำนาน Monster เจ็ดเก้าห้า และ เจ็ดเก้าหก ในอดีตที่ผ่านมา ช่วงแรกนี้พบกับคุณอภิชาติ ลีนุตพงศ์ประธานกรรมการบริหารของบริษัทดูคาติสติประเทศไทยจำกัดครับ
สวัสดีครับ แขกผู้มีเกียรติและสื่อมวลชนทุกท่าน สำหรับในประเทศไทยนะครับ เป็นเวลากว่า สิบสี่ ปีแล้ว ที่ผมและครอบครัวของผม ชาวดูคาติไทยแลนด์ทุกคน มีความภาคภูมิใจ ที่ได้นำเสนอรถบิ๊กไบค์สัญชาติอิตาเลียนในฝัน ให้คนไทยได้สัมผัสและได้ครอบครอง และในปีนี้เองครับ ปี สองพันสิบเจ็ด นับว่าเป็นหลักไมล์สำคัญของดูคาติไทยแลนด์ ที่เราจะก้าวไปข้างหน้าด้วยการบริหารงานรูปแบบใหม่ โดยผู้บริหารหนุ่มไฟแรงนะครับ ซึ่งเขาจะมาดำรงตำแหน่งกรรมการผู้จัดการ และเขาคนนี้ครับ จะเป็นคนมาสืบสานต่อตำนานความเป็นบิ๊กไบค์ระดับพรีเมียมอันดับหนึ่งต่อไปครับ ผมมีความภูมิใจที่จะแนะนำให้ท่านได้รู้จักกับ หม่อมหลวงณัฐสิทธิ์ ดิษกุลครับ
สวัสดีครับ สื่อมวลชนและแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน ขอต้อนรับทุกท่านนะครับ เข้าสู่งานแถลงข่าวของ Ducati Thailand ในปี สองพันสิบเจ็ด ครับ ขอเริ่มต้นด้วยข่าวแรกก่อนนะครับ ข่าวที่เรียกว่าสร้างความภาคภูมิใจให้กับพวกเราชาวดูคาติสต้าในประเทศไทยทุกคนครับ เพราะว่าเมื่อปี สองพันสิบหก ที่ผ่านมาเนี่ย Ducati Thailand นะครับ ได้ส่งมอบรถดูคาติในประเทศไทยเป็นคันที่ หนึ่งหมื่นสองพัน คันครับ เยอะไหมครับ ตัวเลขนี้ทำให้เราเนี่ยเป็น Big Bike Premium ที่มียอดจดทะเบียนในประเทศไทยมากที่สุดครับ ภาพต่อไปนี้เนี่ยถ้าผมเปิดขึ้นมาเนี่ยผมมั่นใจว่าทุกท่านในห้องนี้เดาออกว่ามันคืออะไร ในโลกนี้มีผลิตภัณฑ์อยู่ไม่กี่ชิ้นครับ ที่ผู้คนสามารถจดจำได้แม้เพียงการมองเห็นแค่เงาของมัน และดูคาติเราก็มีความภูมิใจเป็นอย่างยิ่งครับ ที่หนึ่งในรถของเราเป็นผลิตภัณฑ์ที่มีเอกลักษณ์โดดเด่น เป็นที่จดจำของผู้คนทั่วโลก รถคันนี้ผลิตขึ้นครั้งแรกเมื่อปี หนึ่งเก้าเก้าสาม ครับ รถที่ได้นำเอาเอกลักษณ์ศิลปะแบบเปลือยเปล่ามาใช้ รถคันนี้สร้างคำนิยามใหม่ในวงการเลยนะครับ ด้วยคำว่า naked bike ผมว่าตอนนี้ทุกท่านเดาออกแล้วว่าผมกำลังพูดถึง Ducati Monster รถ Ducati Monster เนี่ยเกิดขึ้นจากความคิดนอกกรอบนะครับของชายที่มีชื่อว่ามิเกล กาลุซซี และวันนี้ครับ สื่อมวลชนที่รักและแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน ผมมีความยินดีเป็นอย่างยิ่ง ที่จะเปิดตัวให้พวกท่านในที่นี้เป็นครั้งแรกในประเทศไทย กับรถ Monster เจ็ดเก้าเจ็ด รถที่จะทำให้ท่านสัมผัสกับปรัชญาการออกแบบของกาลูซี่ นั่นคือการเข้าถึงแก่นแท้และเสน่ห์ของคำว่า Naked Bike ขอเสียงปรบมือให้กับ Monster เจ็ดเก้าเจ็ด ด้วยครับ เป็นยังไงครับ หล่อมาก หล่อจริงๆครับรถคันนี้ รถ Monster เจ็ดเก้าเจ็ด นะครับ จะเป็น Urban Icon ของผู้ที่ชื่นชอบเอกลักษณ์แบบ Italian Style รถคันนี้นะครับ พร้อมที่จะสืบสานตำนานอันยิ่งใหญ่ของ Monster ที่มีมานายาวนานกว่า ยี่สิบ ปี และคำถามที่ผมเชื่อมั่นเหลือเกินว่าตอนนี้ทุกคนอยากจะรู้ก็คือ ราคาเปิดตัว Monster เจ็ดเก้าเจ็ด อยู่ที่เท่าไหร่ Ducati Thailand จะเปิดตัวรถ Monster เจ็ดเก้าเจ็ด ที่ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นเองครับ ราคานี้นะครับจะเป็นราคาเปิดตัวที่เริ่มตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ สามสิบ เมษายนครับ หลังจากนี้ราคาจะปรับเป็นราคาปกติคือ สี่แสนเก้าพันเก้าร้อย บาท แต่หนึ่งในประเด็นที่ผมอยากจะเน้นกับทุกๆท่านในวันนี้นะครับ เพราะว่าเป็นประเด็นที่สำคัญที่สุดสำหรับนะพวกเราในปีนี้ นั่นก็คือเรื่อง Ducati Smart Service Package ครับ เรื่องนี้เกิดจากความต้องการของเรา ที่อยากจะฉีกกฎเกมเดิมๆ ความเชื่อเดิมๆ ที่บอกว่าสินค้าพรีเมียมต้องมีค่า service ที่แพง โดยเราจะเข้าไปปรับโครงสร้างการซ่อมบำรุง อะไหล่ซ่อมบำรุง ทุกรายการของรถทุกรุ่น ลงครึ่งหนึ่ง จากเดิมนะครับที่ค่าซ่อมตามระยะ หนึ่งพัน กิโลหรือ หนึ่ง ปี จะอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ สามพันแปดร้อยหกสิบห้า บาท วันนี้ลูกค้า Ducati ภายใต้ Smart Service Package จะจ่ายเพียง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทครับ สุดท้ายนี้ครับ ผมและทีมงานดูคาติไทยแลนด์ทุกคน จะขอให้คำมั่นสัญญานะครับกับทุกท่านและชาวดูคาติสต้าในประเทศไทยทุกคน ว่าเราจะต่อยอดการเติบโตอย่างยิ่งใหญ่ ให้แบรนด์ดูคาติ เป็นแบรนด์บิ๊กไบค์พรีเมียม อันดับหนึ่งของประเทศไทย ต่อไปอย่างยั่งยืนครับ
หลังจบการแถลงข่าวเรียบร้อยแล้ว ก็เป็นการถ่ายภาพหมู่ร่วมกันของคุณอภิชาติ ลีนุตพงศ์หม่อมหลวงณัฐสิทธิ์ดิศกุล กรรมการผู้จัดการคนใหม่ และผู้จำหน่ายของดูคาติทั้ง แปด คน สิบสอง โชว์รูมทั่วประเทศไทยครับ ซึ่งในการแถลงข่าวครั้งนี้นะครับ นอกจากจะมีการปรับลดค่าบริการและเช็คระยะทุกโมเดลกว่า สี่สิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ แล้ว หลายคนกำลังเฝ้ารอคอยรถรุ่นใหม่ นั่นก็คือรุ่น Monster เจ็ดเก้าเจ็ด ที่จะมาทดแทนรุ่น Monster เจ็ดเก้าห้า และ เจ็ดเก้าหก ในอดีตที่เคยสร้างชื่อเสียงอย่างมากมายให้กับดูคาติในช่วง สี่ถึงห้า ปีที่ผ่านมา โดย Monster รุ่นใหม่นี้นะครับจะมี สาม สีให้เลือกก็คือสีแดง สีขาว และสีดำ โดยสีแดงนั้นราคาอยู่ที่ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท เป็นราคาเดิมที่เคยสร้างชื่อไว้กับรุ่น Monster เจ็ดเก้าห้า เมื่อ ห้า ปีที่แล้ว โดยราคาปกติอยู่ที่ สี่แสนเก้าพันเก้าร้อย บาท ส่วน Monster สีขาวและสีดำนั้นราคาอยู่ที่ สี่แสนเก้าพันเก้าร้อย บาท จากราคาปกตินะครับ สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท โดยราคาพิเศษช่วงเปิดตัวนี้มีผลถึง สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบ หรืออีก สอง เดือนข้างหน้า ซึ่ง Monster เจ็ดเก้าเจ็ด รุ่นใหม่นี้นะครับใช้เครื่องยนต์ L-Twin แปดร้อยสาม ซีซี บล็อกพื้นฐานรุ่นเดียวกันกับของ Scrambler แปดร้อยสาม ซีซี เช่นกัน และก็มีโครงสร้างตัวถังแบบ Trellis Frame ที่เคยสร้างชื่อกับ Ducati Monster ตั้งแต่รุ่นแรกเมื่อ ยี่สิบ ปีที่ผ่านมาสำหรับใครหลายคนที่เป็นห่วงเรื่องของราคาค่าอะไหล่และบริการของ Ducati ในวันนี้ต้องบอกเลยครับว่าเป็นการประกาศรุกครั้งยิ่งใหญ่ของ Ducati อย่างแท้จริง เรื่องราวของ Ducati จะเป็นอย่างไรติดตามมาได้ในโอกาสต่อไปสำหรับสัปดาห์นี้เวลาหมดหมดเวลาแล้ว ผมสุรชัยพันธ์เพิ่มพูนต้องกล่าวลาไปก่อน สวัสดีครับ